สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับผมสน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ก็วันนี้มาจัดวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆเนื้อๆวันเสาร์นะครับ ทั้งหมดเรียกได้ว่า สาม คู่นะครับ ทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็ลาลิกาสเปนนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หรือใครชอบคอนเทนต์ของผมสนเนี่ย ก็ช่วยกดติดตามช่องทางบอลนะครับ ทอทหารสระอางงูบอยไม้อ่างอลิงทางบอลด้วยนะครับ ทั้งใน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ชื่อเดียวกันนะครับ ทางบอลนะฮะเอาส่วนวันนี้ สาม คู่ครับ มองไปที่พรีเมียร์ลีก สอง คู่เลยนะครับ สี่ทุ่ม แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอเอเวอร์ตันนะครับ ก็ต้องบอกว่าแมนซิตี้เหนือกว่าเยอะนะครับ นัดที่แล้วก็ฟอร์มดีด้วยการที่บุกชนะลีด สามหนึ่ง นะครับ กินเต็มๆ ส่วนเอเวอร์ตันนี่ก็แย่ตามเคยนะครับ เล่นในบ้านแพ้วูไป หนึ่งสอง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยซิตี้เหนือกว่าทุกกระบวนนะครับ เล่นในบ้านด้วย แล้วก็ต้องการทำแต้มไล่บี้อาร์เซนอลด้วย ส่วนเอเวอร์ตันก็เรียกได้ว่าทรงๆสุดๆ แล้วก็น่าจะรอการโดนปลดของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ วันนี้แมนซิตี้ไม่มีแค่รูเบนดีอาสคนเดียวนะครับ เพราะนั้นที่เหลือเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นักเตะอย่างทางด้านเควินเดบรอยริยัตมาเลสฟิลโฟเดนอยู่ครบ ผมว่าอยู่ที่ว่าเอเวอร์ตันจะโดนกี่ประตูนะครับ มุมชนะน่าจะสูงมากสำหรับซิตี้ แล้วก็น่าจะยิงขาดด้วย ปีที่แล้วก็เปิดบ้านชนะไป สามศูนย์ ผมว่าปีนี้ก็ไม่ต่าง ให้เชียร์แมนซิตี้นะครับ วันนี้ สองถึงสาม ประตูมีได้เชียร์เจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับ ส่วนคู่สองเนี่ยเวลาสี่ทุ่มเหมือนกันนะครับนิวคาสเซิลกับลีดส์อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะนิวคาสเซิลยกระดับไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็อยู่อันดับสามของตารางมี สามสิบสาม แต้ม ตามหลังแมนซิตี้แค่ สอง คะแนน แล้วก็ตามหลังอาร์เซนอลแค่ เจ็ด แต้ม ลุ้นแชมป์ได้เต็มๆนะครับสำหรับนิวคาสเซิลแต่ก็ตามก็ถือว่าฟอร์มหลังเนี่ยหกนัดหลังสุดชนะรวดในพรีเมียร์ลีกสุดยอดมากๆนะครับ ส่วนฝั่งลีดก็แพ้มาสองเกมติด แพ้สเปอร์มาสองอ่ะมา สามสี่ แล้วก็มีแพ้ซิตี้ไป หนึ่งสาม ลีดเกมรุกดีนะครับ แต่เกมรับคือแย่มากๆ แล้วก็รอโดน ผมดูแล้ววันนี้มาเยือนเซนต์เจมส์พาร์คน่าจะโดนหนึ่งประตูไปอย่างน้อย และมีลุ้นที่จะโดนมากกว่านั้นด้วย เพราะว่า เกมรับคือไม่ได้เรื่องนะครับ คู่นี้น่าจะยิงกันเยอะ แต่ว่าถ้าให้เลือกฝั่งเนี่ยเชียร์นิวคาสเซิลนะครับ มุมชนะเยอะมากๆ แล้วก็ขาดไปแค่จอห์นโจเชลวีกับอเล็กซานเดอร์อีซักที่เหลืออยู่ครบ ทั้งคริสวูดนะครับ มิเกลอาร์มีรอน อแลงแซงแม็กซิแมง โชวิลล็อก พวกนี้น่าจะ ขยี้ลีดได้ไม่ยาก คู่นี้เชียร์นิวคาสเซิลได้เลยนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับ ไปดูที่เกมลาลิกาสเปนนะครับ สี่ทุ่มสิบห้า เกมระหว่างโซเซดาดกับโอซาซูน่านะครับ โซเซดาดปีนี้อันดับสี่นะครับ มี ยี่สิบหก แต้มกำลังมาดี ส่วนโอซาซูน่าอันดับแปด มี ยี่สิบสาม แต้ม แต้มเนี่ยห่างกันไม่มากนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าเกมในบ้านของโซเซดาดเนี่ยช่วงหลังน่าเชียร์นะ เพราะว่าก็ชนะได้ทั้งทีมอย่างมาลาก้า แล้วก็มีชนะทางด้านบาเลนเซียด้วย ส่วนโอซาซูน่าเนี่ย ในบ้านพอที่จะซื้อใจได้แต่นอกบ้านผมว่ามีสะดุดนะครับ คู่นี้และล่าสุดเจอกันมาซีซั่นที่แล้วโซเซดาดชนะได้ หนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นผมว่าโซเซดาดน่าจะเบียดได้สักหนึ่งประตูนะครับ ก็น่าเชียร์โซเซดาดนะ วันนี้ชนะก็เฮแล้วน่าเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนะครับ เพราะฉะนั้นสามคู่วันนี้เนี่ยบอลวันเสาร์ชอบไปที่แมนซิตี้ นิวคาสเซิลนะครับสองทีมในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ลาลิกาสเปนชอบไปที่เรอัล โซเซียดาดนะครับอ่ะฝากกันไว้สามทีมแล้วก็ย้ำอีกทีนะครับใครชอบคอนเทนต์ของผมสนฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับทางบอลนะครับทั้งใน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok อ่ะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้